กรมพระศรีสวางควัฒนทรงประกอบพิธีเจริญพระพุทธมนต์สมโภช พระพุทธสิรินาคไภษัชยคุรุจุฬาภรณ์ กรมพระศรีสวางควัฒนทรงประกอบพิธีเจริญพระพุทธมนต์สมโภช พระพุทธสิรินาคไภษัชยคุรุจุฬาภรณ์ เมื่อวันที่ 26 ธันวาคม ศาสตราจารย์ ดร.สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอ เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์ อัครราชกุมารี กรมพระศรีสวางควัฒนวรขัตติยราชนารี องค์ประธานราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์เสด็จพระดำเนินไปทรงเป็นประธานประกอบพิธีเจริญพระพุทธมนต์บรรเทาโรคภัยแก่ประชาชนชาวไทย และพิธีเจริญพระพุทธมนต์สมโภชพระพุทธรูป พระกริ่งเหรียญพระพุทธสิรินาคไภษัชยคุรุจุฬาภรณ์ ณ พลับพลาพิธีหน้าหอพระพุทธสิรินาคไภษัชยคุรุจุฬาภรณ์ โรงพยาบาลจุฬาภรณ์เขตหลักสี่โดยมีคณะผู้บริหารและบุคลากรโรงพยาบาลจุฬาภรณ์ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์เฝ้ารับเสด็จพระราชดำเนิน โอกาสนี้พระราชทานพระวโรกาสให้ศาสตราจารย์นายแพทย์นิธิมหานนท์เลขาธิการราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ กราบทูลถวายรายงานวัตถุประสงค์ของการจัดงาน จากนั้นทรงร่วมพิธีเจริญพระพุทธมนต์โดยพระสงฆ์10 รูปมีสมเด็จพระมหารัตมงคลมุนี เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ด้วยบทสวดอาตานาติยปริตรเพื่อบรรเทาโรคภัยแก่ประชาชนชาวไทย ให้เกิดความเป็นสิริมงคลป้องกันอุปัทวันตรายทั้งปวง และเป็นขวัญเป็นกำลังใจให้ประชาชนมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงปราศจากโรคภัยทั้งปวง จากนั้นเสด็จไปทรงพระสุหร่ายทรงโปรยดอกไม้ในพิธีเจริญพระพุทธมนต์สมโภชพระพุทธรูป พระกริ่งเหรียญพระพุทธสิรินาคไภษัชยคุรุจุฬาภรณ์ พร้อมพระสงฆ์เจริญชัยมงคลคาถา ทั้งนี้สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสวางควัฒนวรขัตติยราชนารี ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดสร้างพระพุทธสิรินาคไภษัชยคุรุจุฬาภรณ์เป็นพระพุทธรูปประจำโรงพยาบาลจุฬาภรณ์ขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2559 เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเมื่อครั้งทรงเจริญพระชนมายุ 89 พรรษาและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงทรงเจริญพระชนมายุ 84 พรรษาพระพุทธสิรินาคไภษัชยคุรุจุฬาภรณ์ ออกแบบตามพระวินิจฉัยในสมเด็จเจ้าฟ้า กรมพระศรีสวางควัฒนวรขัตติยราชนารี โดยศาสตรเมธีนนทิวัฒน์จันทนะพลินศิลปินแห่งชาติประจำปีพุทธศักราช 2549 สาขาทัศนศิลป์ ประติมากรรม พุทธลักษณะเป็นพระพุทธรูปแบบประยุกต์ร่วมสมัย ปางนาคปรกบนพระหัตถ์มีหม้อยาในคติมหายานเชื่อว่าเป็นพระพุทธเจ้าแห่งการรักษาโรค เพื่อให้สัตว์โลกมิต้องมีโรคภัยไข้เจ็บมาเบียดเบียน ปลดเปลื้องความเจ็บปวดและความทุกข์ทรมานของมนุษย์ทั้งโรคทางกาย ทางใจและทางกรรมโดยอัญเชิญประดิษฐานอยู่ณศูนย์การแพทย์มะเร็งวิทยาจุฬาภรณ์ โรงพยาบาลจุฬาภรณ์เป็นแห่งแรกเพื่อเป็นสถานที่ไว้เคารพสักการะบูชาของประชาชนผู้มาเข้ารับบริการ ในการนี้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์จัดสร้างพระพุทธรูป พระกริ่งเหรียญพระพุทธสิรินาคไภษัชยคุรุจุฬาภรณ์ขึ้นเพื่อให้ผู้รับบริการตลอดจนประชาชนผู้มีจิตศรัทธาได้นำไปบูชาโดยร่วมบริจาคสมทบทุนผ่านโครงการ ศูนย์การแพทย์ภัทรมหาราชานุสรณ์ โรงพยาบาลจุฬาภรณ์ สถาบันการแพทย์ระดับตติยภูมิขนาดใหญ่ 400 เตียง โรงพยาบาลจุฬาภรณ์ส่วนต่อขยายที่บูรณาการศูนย์การรักษาเฉพาะทางเพื่อการตรวจวินิจฉัยและรักษาด้วยวิทยาการแพทย์ขั้นสูงอย่างครบวงจร เป็นที่พึ่งทางสุขภาพให้แก่ผู้ป่วยทุกสิทธิการรักษาสามารถเข้าถึงการรักษาพยาบาลที่มีประสิทธิภาพได้ครอบคลุมทุกโรคด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัยตามมาตรฐานสากล โครงการตั้งอยู่บนถนนแจ้งวัฒนะซอย 5 มีกำหนดการก่อสร้างแล้วเสร็จและจะเริ่มเปิดให้บริการในเดือนธันวาคม พ.ศ. 2565 สำหรับผู้มีจิตศรัทธาสามารถร่วมทำบุญบริจาคพระพุทธรูป พระกริ่งและเหรียญพระพุทธสิรินาคไภษัชยคุรุจุฬาภรณ์ ประกอบด้วยเหรียญทองคำ ขัดเงา 99% ขนาดสูง 70 มิลลิเมตร น้ำหนักประมาณ 300 กรัม บริจาคบูชา 1 ล้านบาท พระบูชาขนาดหน้าตัก 5.7 นิ้ว บริจาคบูชา 50,000 บาท และขนาดหน้าตัก 3.7 นิ้ว บริจาคบูชา 30,000 บาท พระกริ่งทองฐานทองบริจาคบูชา 40,000 บาท พระกริ่งทองฐานเงิน บริจาคบูชา 16,000 บาท พระกริ่งเงินฐานเงินบริจาคบูชา 2,200 บาท พระกริ่งเงินฐานบรอนซ์ บริจาคบูชา 1,600 บาท พระกริ่งบรอนซ์ฐานบรอนซ์บริจาคบูชา 600 บาท และเหรียญโลหะสีเหลืองบริจาคบูชา 200 บาท โดยสามารถร่วมบริจาคได้ที่บัญชีธนาคารไทยพาณิชย์ เลขที่บัญชี 430-035080-8 ชื่อบัญชีโครงการศูนย์การแพทย์ภัทรมหาราชานุสรณ์ โรงพยาบาลจุฬาภรณ์และติดต่อรับพระบูชาได้ที่ชั้น 1 อาคารศูนย์การแพทย์มะเร็งวิทยาจุฬาภรณ์ โรงพยาบาลจุฬาภรณ์ ใบเสร็จสามารถนำไปใช้ลดหย่อนภาษีได้ 2 เท่า หรือสามารถร่วมบริจาคและติดต่อขอรับพระพร้อมใบเสร็จลดหย่อนภาษีผ่านช่องทางออนไลน์ได้ที่ LINE Official โรงพยาบาลจุฬาภรณ์